ทำ Ultraformer หรือ Ulthera ได้ผลดีกว่ากันคะอ่ะ โอเค ทั้งสองอ่ะมันคือหลักการอัลตราซาวด์เหมือนกันนะทุกคน ทั้ง Ulthera แล้วก็ Ultraformer แถมอีกให้เครื่องหนึ่งก็คือ HIFU ซึ่ง Ultraformer กับ Ulthera เนี่ย อันนี้คือชื่อเครื่องของเขานะคะ ใช้หลักการอัลตราซาวด์เหมือนกันเมื่อกี้บอกไปแล้ว ทีนี้ความแตกต่างเนี่ย คือ Ulthera เขาจะมีหน้าจออัลตราซาวด์ทำให้ก่อนที่จะยิงในแต่ละช็อตคุณหมอจะเห็นแล้วว่ากำลังจะยิงไปถูกชั้นที่ต้องการหรือเปล่า ซึ่งชั้นที่ต้องการหลักๆก็คือ SMAS ความลึก สี่จุดห้า มิล ดังนั้นก็จะมีหน้าจออัลตราซาวด์ที่ทำให้คุณหมอเห็นก่อนที่จะยิงในแต่ละช็อตได้ ดังนั้นถ้าเทียบกันแล้วเนี่ย ในจำนวนช็อตเท่ากัน ถ้าคุณหมอที่ยิงให้เนี่ยเขาดูหน้าจออัลตราซาวด์ทุกช็อตที่ยิง ถ้าเทียบจำนวนช็อตเท่ากันเนี่ย Ulthera ก็จะเห็นผลได้ชัดเจนมากกว่า เนื่องจากมันยิงไปแบบตรงจุดตรงชั้นที่เราต้องการมากกว่า แต่ถ้าให้อังแนะนำนะ อังว่าเราดูตาม budget ของตัวเองได้เลย คือถ้าเกิดว่าหน้าเราประเมินแล้วว่าต้องทำหลายอย่าง ไม่ใช่แค่เครื่องยกกระชับอย่างเดียว อังว่าการเลือกทำเครื่องยกกระชับในราคาที่มันเบาลงมาหน่อย แล้วเอาเงินส่วนที่เหลือเอาไปปรับรูปหน้าอย่างอื่น ไม่ว่าจะเป็นการฉีดโบ การฉีดสารเติมเต็มหรือว่าฟิลเลอร์ หรือว่าการฉีดพวกคอลลาเจน biostimulator ก็อาจจะคุ้มค่ามากกว่าค่ะ ดังนั้นก็ขึ้นอยู่กับงบในกระเป๋าของเราได้เลยนะ คือถ้าใครมีงบไม่อั้นก็ไปเลือกตัว Best สุด Ulthera ได้เลย หรือว่าถ้าใครมีงบค่อนข้างจำกัด หรือว่าอยากใช้ให้คุ้มค่ามากที่สุดก็ลองเลือกราคาที่มันเบาลงมาแล้วเอาส่วนต่างไปทำหัตถการอื่นๆเพิ่มเติมค่ะ